สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราช่องลูกปัด น่าฮักอีกแล้วนะคะวันนี้ลูกปัดจะมาเตรียม vlog นะคะ นี่วันนี้คือ งานจัดงานเลี้ยงนะคะ ของโรงเรียนเรานี่ค่ะนี่ แล้วต่อไปนะ โอ้นี่แล้วก็ไปเอาไอติมมานี่อุ้ยอร่อยมากเลยทุกคนร้านไหนไม่รู้นะแล้วรสอะไรก็ไม่รู้ด้วย ใช่ไหม
มันออกคล้ายๆ
แต่อร่อย เราต่อไปนะ
ใช่วานิลา
เราต่อไปนะเราต่อไปนะ ส้มตำก็มาแล้วนะคะผมนี่ข้าวเหนียว สุดยอดสุดยอดที่ต่อไปรอการตอนจับของขวัญนะทุกคน ก็สั่งของขวัญกันแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะผม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ได้แล้วผมจับของขวัญได้แล้วนะคะก็ผมได้
ล้วงครับล้วงคนต่อไป
120เฮ้ยดีอ่ะดีอ่ะรอดูของเองเลย
อยากได้ของใคร
เนี่ยทุกคนรอคนต่อไปนะ
ไอ้หนู ด้วย เฮ้ยกลับไปไหมท้าไปคนนี้ที่ กลับไปไหม คิดท้าไปยังเอาก่อนเร็ว
เพลงมันดีนะมันเพลงง่าย
ปูงงเลย จริงๆครูโยก็เป็น
เพลงได้อะแกะของขวัญนะผมแกะเลย
ทำไมกล้องมันความฟัน
ใช่ปะไม่เป็นไรปล่อยไป
ล้วงก่อน
แกะเลยแกะเลย ได้ อุ้ยกล่องพัสดุครับกล่องพัสดุ
หมายเลข27ครับ เอาหมวยมาแล้วท่าประจำตัว เขานัดกัน โอ้ Happy Birthday อ๋อ เมื่อกี้ครูเอาคนที่ผมยาวที่สุด มาล้วงของขวัญเนาะ
ทำไมแกะไม่ได้วะ
เอาทีนี้เอาคนที่ผมสั้นที่สุดครับมาล้วงของขวัญ
ได้ไหม
มันรู้ตัวแล้วผมสั้นที่สุดเนี่ย ว่าเนี่ยของครูโยแน่เลย เลขสองหลัก สองหลัก8ครับใครหมายเลข8
หนึ่งสองสาม
อยากได้ลิฟต์อยากได้ลิฟต์อยากได้
14ครับ 14
โอ้ ย
14
สวยมาก ก็
อ๋อ
รอคนต่อไป นี่พี่แกะได้เลยอ่ะเปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อ
40
รอดู
เป็น
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โหไม่ต้องบอกก็รู้เป็นตุ๊กตา
ตุ๊กตาเหรอ อุ้ย น่ารัก อุ้ย
ตุ๊กตาสีฟ้า
ไอ้เลยแกะเลยแกะ เป็นแกะจ้า
ทีมอยากได้ของใครลอง ช้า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 ๆเอา42
ของขวัญนี้เราไป
เบน
อะไรคือการถ่าย
หมายเลข5
เจ๊แกแล้วแก
หมายเลข5ครับ
ถ่ายแค่มือถ่ายแค่มือตรงกล่องแกดิ
5ครับ นี่ฮะ5
อะไรอ่ะ ขนมใช่ไหม อุ้ย
เหลือ5 ชิ้น
ขนม โอเคขนม
อะไรก่อน มานั่งนี้ ครับเจ้าของของขวัญ
ไปเลย
หมายเลข3
เต้นด้วยเต้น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 
นี่ มันต้องมีท่าประจำตัว เลข34ครับ